รอเล่น Battlefield ด้วยการเล่น
พี่
Call of Duty
เอกพี่จำฉากคิดจากจำฉากคิดเวกเตอร์ที่ยิงตอนห้อยอยู่บนสลิงได้ไหมพี่
อ่าฮะ
ทำไมผมเห็นแรงถีบปืนแล้วอ่ะผมนึกถึง Phantom Force ว่ะผมซีเรียสผมพูดจริง ผมเห็นแรงถีบปืนแล้วผมนึกถึง Phantom Force จริงๆจริงๆจริงๆเมื่อวานอยู่เมื่อวานทำไมความรู้สึกยิงปืนแปลกๆเชี่ย
อุ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ
แล้วลอง คือพี่รู้ไหมว่าผมถึงขั้นที่ว่าต้องเข้าไป Phantom Force อะพี่แล้วเข้าไปยิงดูชิบหายแล้วมันคล้ายกัน
โอ้ไม่
เกมอะไรกับอะไรนะ
กูนึกว่าไอ้ Battlefield 2042อะฉากยิงคิดเวกเตอร์บนสลิงไอ้เหี้ย
จากยิงคิดเวกเตอร์
โอ้ไอ้เหี้ยทำไมมันคุ้นๆวะ
เออไอ้เหี้ยพูดถึง map ไอ้ตอนผมไปเล่น Battlefield 4เล่นอยู่ตาเดียว
ว่าแล
เออว่า
้
ว่า map
ว
ใช่ว่า map คุ้นๆอ๋อเหมือนในไอ้เนี่ย
คือรู้ไหมว่า Phantom Force อะต้นกำเนิดแม่งมาจากไอ้
เออเหมือนใน Phantom Force เลย
Call of Duty เว้ยแต่กูไม่รู้ว่าไอ้คนพัฒนาเกมเนี้ยมันพัฒนายังไงของมันให้กลายเป็น Battlefield ว่าตอนช่วงที่กูเล่นอะนะ
เออแต่ map แม่ง Battlefield สัสอะ
เพราะว่าช่วงที่กูเล่นความรู้สึกแม่งมันแบบ Battlefield เลย Battlefield เลยมันเอาแบบ Battlefield มาเลย
อืม Battlefield 4เลยเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
กูก็เลยงงไงว่า <laughs> คนออกแบบมันก็ต้นกำเนิด Call of Duty ไม่ใช่เหรอจาก Call of Duty นี่
รับ Battlefield 4 มากันหรือยังครับ
ซื้อแล้วครับไม่ชอบ
ครับไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อย
แต่ไม่เป็นไรอันนี้ยังพอได้เพราะว่าไอ้นี่ Battlefield 4ไม่อยากเล่นเหมือนกันช่วงนี้ดอทไอสัตว์ดอทเยอะไอ้เหี้ย
ดอทแบดเจอร์
ดิว
รู้สึกหาเซิร์ฟยากมากมีแต่ ping แบบ
ตั้ง ตั้งแต่
ต่ำอะ
ตั้งแต่อะไรพี่
ตั้งแต่เกมเริ่ม เรียกว่าตั้งแต่เกมเกิดดีกว่า
เออ
ตั้งแต่เกมเกิดมาบนโลกนี้ แม่งโดน DDoS ทั้งวันทั้งคืน
เดี๋ยวดีต่อไปว่า
DDoS แปลว่าการจู่โจมที่การจู่โจมทางไซเบอร์ครับผมที่เซิร์ฟเวอร์ของเขา
เออพี่เอก ไอผมไปนั่งฟังของ
มืด
Gaming Dose อะที่เขาพูดถึงช่วง Q&A ของหลังเกม Xbox เมื่อคืนอะ Xbox เกมเมื่อคืนอะ
เออ
เขาบอกแล้วต่อจะมีคนถามคนหนึ่งถามว่าไอ จะมีระบบป้องกันแฮ็กไหมเขาบอกว่ามีของใหม่ด้วยแต่ว่ายังพูดอะไรมากไม่ได้
อืม
อ่า
กวนตีนไหมล่ะ
กวนตีนดิ
EA EA เอาอีกแล้ว EA พี่เอกจอยเฟยมาพี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมัน install อะไรบางอย่างอยู่พี่กำลังดูอยู่แป๊บหนึ่ง
ลองไอ้นี่ไหมล่ะไอ้ Rebirth Quad ไหมล่ะลองไหม
นั่นคืออะไรอ่ะ
ไม่แล้ว Rebirth
อารมณ์แบบปกติเราเกิดจากกับกูแลกได้ใช่ไหมคือแบบถ้าชนะกูแลกออกมาได้อันนี้คือ Rebirth ก็คือมันแบบเกิดได้เลยไงเกิดได้เลยครั้ง
มันเกิดตรงนั้นเลยมันเกิดได้ครั้งหนึ่ง
ครั้ง อ่ะลอง Rebirth ก็ได้อันสองอ่ะไอ้เผย
โอเค
เกือบพับอีกแล้วไอ้เหี้ย M19 อ่ะ
191
M13
ไปเลยสัตว์
คนตกใจ หลัง
MP5
ได้ปืนก่อน
AK
อยู่หลัง
เอสโก
ได้ปืนกูได้ปืน
<laughs> Fuck you! Where's my gun? Where's my fucking gun? SLR here ไม่ เฮ้ยพี่กำลังจะ
กระสุนผมหมด
เอาไอ้เฟยนี่ว่ะโทษโทษโทษเฟยพี่เอกพี่อย่าเพิ่งไม่ต้องผมไม่
โอเค
แตก
พี่เอกผมเอาของให้พี่เอกผมเอาของให้พี่เอกพี่เอกพี่เอกแต่งเต็ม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 
พี่มีปืนพี่มีปืน วู้ เอ้ย sniper นี้พี่ไม่เคยใช้พี่ไม่เคยใช้ พี่ไม่เคยใช
พี่เอกทำใจจะใช้ไปเถอะพี่
้
เฟยเฟยมาเอาของ
วิ่งโดนเกาะโดนเกาะ ไหนมันอยู่ไหนวะกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยศูนย์นี้แม่งสตีนมากดิว
หมดอะดิระบบเหมือนกันนะเนี่ย
ดิวศูนย์สตีนอะไรให้พี่เนี่ย
พี่เอกพี่เอกผมไม่ได้เป็นคนเลือกเกมมันเลือก
ดิวศูนย์มันสตีนมาก
อันนี้ก็ได้เฟย
ศูนย์มันส้นตีนเกินไปอ่ะพี่
เฟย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 เอาไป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 
เล็งยิงไม่ได้อ่ะ
เอาวะ
ศูนย์มัน
พี่เอกเกาะผมเอามาให้
ขอบคุณครับ
พี่เอก
เก็บเกาะแป๊บหนึ่งขอ
ปืนข้างล่างเลยพี่เอก
เฮ้ยใครได้ตังค์เยอะสุดอ่ะใครได้ตังค์เยอะสุด
ฟาร์มเงินไหมฟาร์มเงินไหม หมดอ๋อ
อักเอาอักมาก็ได้เอาอักมาดีกว่า
ฟาร์มเงินหน่อยฟาร์มเงินหน่อยเดี๋ยวไปอีกตึกหนึ่งฟาร์มเงิน
แม่งเอ้ยยิงไม่ได้ โอ้โหนี่มันศูนย์สตีนอะไรเนี่ย
เฟย LMG อยู่นะเนี่ยกระบอกใหญ่กูไม่ได้อ่านชื่อว่ากระบอกอะไร
เอาไปแล้ว
What the fuck is this shit? Come on man.
ไปไปไป แต่งอันนี้ก็แต่งเหมือนกัน BBS ตัวนี้ก็แต่ง
โอ้โห
กูเอาพ่อตามา
เฮ้ยเอาเงินไปให้ผมไหมเงินไหมผมไหม
ไป
ผมจะลง
เงินเอาเงินไป
ไปซื้อผมจะลงไปซื้อ
I give you money.
ไปเอาเงินไปเอาเงิน แท็บแล้วกดรูปเงินอะเอามาเลย โอเค9,000แล้ว9,000แล้วอีกนิดนึง
มันกำลังจะบีบมันกำลังจะบีบ เดี๋ยวแป๊บนึง
พ่อตา
พอแล้วพอแล้วครบแล้วครบแล้ว
Get inbound get inbound เฮ้ย AK เหรอ
ครับพ่อตา
ไหนวะ loadout marker ตรงไหนดิบนดาดฟ้าไหมบนดาดฟ้าแบบใกล้ใกล้ใกล้ไงนี่
ดาดฟ้าก็ได้ดาดฟ้าก็ได้ดาดฟ้าก็ได้เอาไว้ไหนก็ได้
โอเค
RCXD โอ้ย ให้มันได้อย่างนี้ครับให้มันได้อย่างนี
ขึ้น้ไปดาดฟ้าไป
ทางขึ้นมันทางไหนวะเนี่ย
เราจะเป็นอันดับหนึ่ง
หรอ ขอขึ้นไปหน่อยได้ไหมบันไดขั้นอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่โอเค
หมา
หมดเอาไหนดีวะ
หมา
พี่ต้องขึ้นแล้วค่ะ อันไหนดีอ่ะอันไหนดีอ่ะอันแรกแล้วกัน safe สุด มานี่เลย ยิงอะใครอะดิว
มีคนอยู่ตรงที่ไอของ drop อยู่แถวนั้นอะ
เห็นอยู่แต่ว่า
อยู่ในวง
แป๊บ กระสุนไม่มีเอ้ยไหนวะ
ก็ไหน
บอก
loadout drop loadout drop อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะเฟย
ผมไม่เห็นเลย
อยู่บน ไอ้เชี่ยเอ้ยกด ping ไอ้เหี้ยกูกด ping
ตูมหนาว
สวยเฟย เฮ้ยอยู่ข้างล่างเราอยู่ข้างล่างเรามีคน
เสียง
ไม่เป็นไรผมวางพ็อกไว้แล้ว
อยู่บนน่ะอยู่บนน่ะ อยู่บนน่ะ
ออกตาย
รอบข้างเหรอ
ดาว มา
ฮอมาฮอมา
ไปไหนแล้ว หรอใช่เหรอไม่ใช่กูอยู่
มีคนโดดมีคนโดด
ไปหลังกูไฟหลังกู
เอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ช่วยหน่อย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 
ยัง
ขอเอ้ยเชี่ยเอ้ย
โหลดเอาดอกตรงนั้นโหลดเอาดอกตรงนั้นมีคน กูหมด
วิ่งข้างบนเอื้อ
อยู่ไหนอะ โอ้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  เอ้ยกระสุนไม่มี
บนไหนบนไหนเฟย
กระสุน sniper ไม่มี
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักทำไมก่อไม่แตก
แต่เฟยมันมีเสียงวิ่งอยู่แถวนี้นะ
เคาน์เตอร์
หายแล้ว วิ่งแล้ว โน
หลัง เอื้อหลังกู
เออ
โอ้พี่เอก
สอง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  ข้างบนมีสองข้างบนมีสอง ล้มหนึ่งล้มหนึ่งชุบ หนึ่งชุบหนึ่งชุบ นี่ข้างเลยข้างเลย ข้างเลยข้าง
โอ้ได้สองคนได้สองคนเฮ้ย
เออสวย สวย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 หมดแล้ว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 
เยี่ยม
รีเบิร์ตหนึ่ง
อยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่ดิวไอ้สัตว์ดิวเดียว
ไม่ข้างล่างใครวะ
ไปเสียงโดดร่ม แถวมึงวะ หัวมึงหัวมึง
ใช่
ปืนพี่อยู่ไหนวะอ๋อปืนพี่อยู่นี่
เฮ้ยมึงจะสู้ดีไหมมึงโดดไหมโดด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 ดีกว่าโดดไปข้างล่างนะแล้วหนี เข้าตึกเข้าตึก เฮ้ยเหี้ยไป
หายแล้ว ไอ้เอ้ยผีเสือป่าจระเข้
พี่กูโดน นี่จระเข้ป่าจระเข้อีกทีนึง โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยโอ้ไม้ผมโดนไม้เอือแตกเลย เฟกเท
โอ้โห
นั่นแหละไม้ เฟยระวังนะ มึงคือคนสุดท้ายในทีมนะเฟยนะ
แม่งเอ้ยกูมีเกาะเยอะซะด้วย มันอยู่ข้างบนอะ
เฟยปืนมึงน่ายกเล็งทันมาก ข้างบนข้างบนเฟยข้างบน
วิ่งมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
ชุดขาวชุดขาวอยู่ข้างบน
อืม
นั่นแหละลงบันไดมาแล้วมั้ง
8 วิเกิดรอกัน ลูกซองไปเป่ามันดีไหมลูกซองไปเป่ามันดีกว่าไหมมันถือมีดนะไอ้มันถือนี่นะ
18 ไหนวะลูกซองมีไหมเนี่ยลูกซอง
เหี้ยมึงเลือกปืนได้แย่มากอยู่ตีนมันพี่เมื่อกี้อยู่ตีนในเฟยเมื่อกี้
นี่ไง เออเรียบร้อย
ไม้
แหก
ที่ไหนละ
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
แหม
ห้องไหนพี่
พี่ไม่รู้อ่ะเอ้ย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  อยู่ข้างล่างแหละ
ไม่ได้กินกูหรอก ไอ้เหี้ยมันไม่เปลี่ยนปืนให้ผม
มาไหนมึง อยู่ฝั่งนู้นเอ้ยอยู่นี่
ไปแล้วผมว่าไปแล้ว
เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตายยัง
เชื่อเรารอดมันเหลือ21 คนได้ไงเนี่ย
สวย เฮ้ย ง่ายๆทีมเราอ่ะ ทีมเราเก่ง
ดักตีเขา
โอ้ยนี่มันปืนพี่นี่หว่า
ใช่พี่ใช่ใช่
<laughs> ปืนพี่นิ่งสุดแล้วนะ ไม่แน่ใจ อุ้ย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 โดนยิงจากข้างบนโดนยิงจากข้างบน
โอ้เชี่ยเฟ้ยอุ้ยโดนแต่ไกลมากโดนไกลเกิน โอ้ยแหลกแหลกแหลกเชี่ยเอ้ยกูมาแหลกเลยตอนนี้
โอ้โหแล้วพี่ ล่ะ สวยแล้วปืนกูไม่มีอะไรเลย
เชี่ยเผื่อกดสไปรัน พิชั่นพิชั่นพิชั่นลงก่อนลงก่อนลงก่อนพิชั่นพิชั่น
Rebirth
รีเบิร์ดเดซบอล
ไม่มี rebirth แล้วนะอุ้ย
ได้ไงได้ไงกูโดนได้ไง กูโดนได้ไงวะเนี่ย
มีคนอยู่แถวนี้ไหมอะ พี่ไม่รู้
โอ้เออ
ผมสั่งไกลๆคือ เฟยตายเลยว่ะ4,000ชิบหายแล้วไม่มีตังค์
พี่ไม่มีปืนนะ
ไม่มีระเบิด อีกแล้วเหรอพิชั่นอีกแล้วเหรอมาทางไหนมาทางนั้นหลบ
Precision ไม่รู้
หลบ โดนกูอีกกูเครียด
พี่ไม่มีอะไรเลยอะทุกคน
อ๋อพี่เอกนี่วะ
เฮ้ยตรงนี้อะไรอะ ตรงนี้อะไรโอ้
พี่เอกระวังพี่
พี่เลยใส่กออยู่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 
พี่เอกวงอยู่ด้านข้างเราเนี่ย
ไปดิ
ไม่ได้
ใส่เกราะแป๊บ
บ้านหน้าเรา
นะจ๊ะ
เฮ้ยไฟ Battlefield Fire ตึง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 ก็แตก
อุ้ย
ไหนอะ
ลูกทำไมวะเนี่ย นอนแม่งเลยสัตว์
โอ้ โดนยิง
ร่วง
จีโร่
ก็แตกคู่ก็แตกคู่ ไปพี่ ทีดิงทิงทีดิงทิงทีดิงทิง
ไปแล้วไปแล้วอันดับหนึ่งต้องมา
Let's go people
มันอยู่ข้างบนน่ะ
นั่นสิเราเสียเปรียบไหมเนี่ย
นั่นดิ
และแอบพุ่มแอบพุ่มแอบพุ่มแจดมแจมแจดมแจมแจดมแจมแจมแจมเฮ้ยแต่เราไม่มีโกดว่ะเราไม่มีโกด
ที่เห็นแน่นอน
เราไม่มีโกดอ่ะ เหลือ6คนเหลือ6คน เฮ้ย
ที่ว่า
อยู่นี่ไม่ โอ้มันเปิดประตูมันเปิดประตูมา
พี่เอก
Holy shit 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 holy shit
โคตร ไกล สองทีม
อ้าวสัตว์เอ้ยตายกูตายกูตายกูตายแล้วกูตายกูตาย เดี๋ยวต้องที่หนึ่งแล้วจังหวะนี้ Yes oh my god
มาว่ะ
ไม่เคยเชี่ยไม่เคยวินเลยอะเชี่ยกูไม่เคยวินเลยแล้วแม่งมา4คนหมดเลยเชี่ยเรามา3คน เชี่ย ไม่เคยวินเลยกูไม่เคยวินอะไรอย่างงี้มาก่อนเลย โคตรเท่ยิลี
ยิลลี่
เคซี
มาแล้วเฟยลี่
เฟยฮะ
ดูโด่งจังวะ
โคตรสุด เฟยได้ซื้อเฟยได้ซื้อก่อนเพื่อนเลย ที่หนึ่งโอ้โห
เชดเด
ยังไงต่อ
สุดยอด
Play again ไหม
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่
รอออกรอออกอย่าไป play again มานาน play again มานานรีบิทปาร์ตี้อะ
ออกเลยก็ได้ แม่งจังหวะโดดล่มอ่ะ สุดยอด สวยสัตว์
เพียกเพียก วิ่งกัน
ไม่ขึ้นแล้วไปแล้ว
อ๋อมันตายแล้วเหรอ
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย มันอยู่
อุ้ยเชี่ยพี่ข้างผมข้างผม
เชี่ยเอ้ยพี่มองไม่เห็นโทษที โทษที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  อยู่ไหนแล้วล่ะ
ก็แตกก็แตกก็แตกอยู่ข้างใน
ไปเถอะเดี๋ยวมันโดนดง
โดนโดนโดน พี่เอกพี่เอกถอยถอยอุ้ยเชี่ยมันเอาผม
ก็แตก
มันเกาะเยอะแน่หมอเนี่ยเฟยเฟยเฟยถอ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 ยอย่ามาอยู่ตรงนี้อย่ามาอยู่ตรงนี้
นั่นดิ มันยื้อ
มันยื้อมันยื้อยื้อถอยถอยดึงเรื่อยๆดึงเรื่อย
มันอยู่ข้างบน
ๆดึงเรื่อยๆดึงเรื่อยๆดึงเรื่อยๆ
อยู่ข้างบนตรงนี้ หนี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 
ตรงนี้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 ได้ตรงนี้ได้
เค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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิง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 
หาปืนแป๊บ
ผมไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็น
ตรงนี้
ไม่เห็นอะไม่เห็นอะผมส่องอยู่พักหนึ่งอะไม่เห็น พี่เอกผม
มันต้องหนีมันต้องหนีมาแล้วมันต้องหนีมาแล้ว
อุ้ยเหี้ยหลังหลัง ไหนวะ
ขอใส่เกาะก่อนขอใส่เกาะก่อน
เฟยอยู่ไหนเฟยอยู่ไหน ตรงไหน
พี่มีเกาะแผ่นเดียว
แพงกำแพง
เอื้อ
ดาวทั้งทีม มันเข้ามาเคลียร์แล้ว
เออเข้า เฮือแตกหมดตี้
หมดตีหมดตี
ที่เก่า
หนึ่งระวาแล้ว
อันดับหนึ่งมาแล้วแล้วก็ไปแล้วด้วย